โอ้โห อัปเดตกันหน่อยนะครับ RSR 46 นะครับ ต่ำสุด 37 สูงสุด 124 นะครับ โอเค คนไม่มีหัวใจ 36 อยู่นิ่งๆก่อนนะครับ ปั๊บ 4 ชั่วโมงที่ผ่านมา ต่ำสุด 37 สูงสุด 124